ขอแสดงความเสียใจ ดร.มนัส ตั้งสุข ผู้ประกาศข่าวชื่อดังเสียชีวิตแล้ว จากกรณีดร.มนัส ตั้งสุข ผู้ประกาศข่าวพิธีกรชื่อดัง ได้มีอาการวูบล้ม ส่งผลให้ศีรษะฟาดพื้น เลือดคั่งในสมอง จนสมองบวมอาการสาหัส ล่าสุด เฟซบุ๊ก มนัส ตั้งสุข ได้มีการแจ้งข่าวร้ายโดยระบุว่า อั๋น ดร.มนัส ตั้งสุข ได้จากพวกเราไปแล้วด้วยอาการสงบ ในเวลา 00:02 น.ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 วันพระ ทางทีมข่าวเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอให้คุณมนัสพักผ่อนให้หลับสบายนะคะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ